รายการผู้หญิง ดอทคอม at five.
Pedazo de cielo que Dios me dio.
กลับมาเจอกันในรายการผู้หญิง ดอทคอม at ไฟว์ ทางช่อง ห้า ทุกวันอังคารเวลาบ่ายสองโมงตรงแบบนี้นะคะ วันนี้ไม่อยากให้ผู้หญิงทุกคนพลาดเลยค่ะ เพราะว่าเราได้รับเกียรตินะคะ จากนายแพทย์ท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในด้านของเวชศาสตร์ชะลอวัยและการแพทย์ทางเลือกนะคะ จะมาให้ความรู้ในเรื่องราวของพิษภัยนะคะ จากการใช้ชีวิตประจำวันใกล้ตัวเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าอาจจะส่งผลร้ายต่อสุขภาพของเราได้ เรื่องราวนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปติดตามกัน รวมทั้งเรื่องราวในการดูแลอวัยวะส่วนหนึ่งในร่างกายของเราที่สำคัญมากนะคะ แต่หลายคนเนี่ยมักจะมองข้ามแล้วก็ให้ความสำคัญเป็นอันดับท้ายๆของการดูแลสุขภาพนั่นก็คือเรื่องของดวงตาของเรานี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะเราจะมีวิธีในการดูแลดวงตาของเรายังไง ให้เขาอยู่กับเราไปได้นานๆทำให้เราดูชัดเจนเป็นหนุ่มเป็นสาวแบบนี้ได้นานที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกับคุณหมอในช่วงผู้หญิงเล่าเรื่องค่ะ เข้าสู่ช่วงผู้หญิงเล่าเรื่องนะคะ วันนี้มีเรื่องราวที่ผู้หญิงยุคใหม่และแม่บ้านอย่างเรานะคะ ไม่ฟังไม่ได้อีกเช่นกัน เพราะว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวแม่บ้านแม่ครัวมากๆ นั่นคือเรื่องราวของไมโครเวฟค่ะ ทุกวันนี้เราทุกคนใช้ไมโครเวฟกันจนเป็นสิ่งที่เป็นเหมือนมือที่สามของเราแล้วนะคะ แต่รู้หรือไม่ว่าภัยแฝงในไมโครเวฟน่ากลัวเหลือเกินจะเป็นยังไง มาคุยกับดรนิพันธ์พงษ์พานิชผู้ซึ่งเขียนหนังสือเล่มนี้ออกมานะคะ กินน้อยอยู่นานค่ะ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพระดับสากลเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ขอเรียกว่าดรต้นแล้วกันนะคะ
ยินดีครับ
ทราบว่าอาจารย์จบ American Board มาเลยในด้านของ
anti aging ครับ แล้วก็ความงาม
ค่ะ
คือเรียกง่ายๆว่าจบอะไรก็ตามที่ทำให้คนสวย แข็งแรง สุขภาพดี อายุยืน แล้วก็อยู่อย่างมีคุณภาพครับ
โดยที่ไม่ใช้ยาหรือสารเคมีด้วย
แอน anti เคมีเป็นอย่างยิ่งเลยครับ
เรื่องของไมโครเวฟเนี่ยหลายคนใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวัน แล้วก็รู้สึกว่าสะดวกสบายดี
ครับ ถูกต้องครับ
ไม่เห็นจะมีอะไรเลยอาหารออกมาก็สุกสะอาด
มันสบายมากเลย ครับ
มีอันตรายยังไงคะ
สุดๆเลยครับ อันตรายที่คาดไม่ถึงเลยนะครับ อย่าลืมว่าคลื่นไมโครเวฟนะครับ สามารถทะลุอาหารทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ จากฟากหนึ่งไปอีกฟากหนึ่งทะลุได้ทุกเซลล์
อืม อืม
นะครับ สั่นสะเทือนได้ทุกเซลล์เกิดความร้อนได้ทุกเซลล์
อืม ค่ะ
สารอาหารที่เราต้องการก็อยู่ในเซลล์นั้นแหละ
ไม่ดีเหรอคะ
ความร้อนเข้าไปทำให้สารอาหารในเซลล์ตายหมดเลยครับ
อ๋ออ้าว ถ้าเทียบกับการต้มนึ่งย่างทอดทั่วไปผัด
การต้มนึ่งย่างเนี่ยสมมุติว่าอันนี้เป็นเซลล์นะครับการต้มการนึ่งการย่างนะครับ
ค่ะ
จะสุกเฉพาะรอบนอก
ค่ะ
สารอาหารทั้งหมดยังอยู่ในเซลล์ยังอุดมสมบูรณ์ที่สุด เพราะว่าแค่ผนังเซลล์เท่านั้นที่สุก
แต่ในไมโครเวฟทะลุเข้าไปผ่านผนังเซลล์ทุกเซลล์
ถูกต้องครับ นิวเคลียสทุกอย่าง สารอาหารทุกอย่างถูกไมโครเวฟทำสุกหมด
ค่ะ
สูญเสียความสามารถในการเป็นสารอาหารครับ
อันนี้เป็นเรื่องราวของสารอาหารที่ขาดไป ปัญหาหรืออันตรายอื่นจากไมโครเวฟมีไหมคะ อย่างเช่นเวลาสอนสงสัยตัวเองมานานนะคะ สมมุติเวลาเราปิดอาหารเข้าไปกดไมโครเวฟปึ้ม ลงไปคลื่นไมโครเวฟออกมาพอเปิดออกมาเนี่ยคลื่นมันทะลุออกมาไหมคะ มันหลงเหลือไหมหรือไม่คะ
คลื่นมันยังหลงเหลือนิดหน่อยแต่ว่าไม่มีความสามารถนะครับในการเจาะทะลุเซลล์
ค่ะ
เพราะว่าพลังงานมันน้อยแล้วไม่ได้ต้นกำเนิดโดยตรงแต่แต่นะครับการกำเนิดไมโครเวฟทุกครั้งนะครับจะมีคลื่นความถี่สั่นสะเทือนนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เวลาคุณลูกศรกดไมโครเวฟก็ดังอื
อ่าอ๋อนั่นคือเออคือเสียงสั่นของเขา
มอ่าเสร็จแล้ว คลื่นคลื่นเสียงสั่นจากการกำเนิดไมโครเวฟนะครับคลื่นเสียงอันนั้นถ้าเกิดวิ่งเข้าเซลล์เรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วไปจูนตรงกับความถี่ของเซลล์ใดๆก็ตามนะครับมันจะเกิดพลังงานสองอย่างหนึ่งคือพลังงานด้านหักล้างกับสองพลังงานด้านแทรกสอดนะครับถ้าเกิดมันหักล้างนะครับเซลล์เราการการวิ่งของเลือดจะชะลอตัวลง
อ๋อ
ต่อให้พอการวิ่งของเลือดชะลอตัวลงการสร้างเซลล์การเติบโตของเซลล์
ชะลอลงหมด
ชะลอลงหมดการซ่อมแซมเซลล์นะครับแต่ต่อให้เข้าไปในด้านการแทรกสอดนะครับ
ค่ะ
พลังงานเลือดมันจะวิ่งนะครับมันต้องวิ่งด้วยอัตราความเร็วคงที่
ค่ะ
ที่ร่างกายจะสามารถจับเราไปใช้งานได้
ค่ะ
ถ้าเร่งความเร็วปุ๊บร่างกายจับไม่ทันเร็วเกิน
ใช้งานไม่ได้อีก
ใช้งานไม่ได้อีกเจอเข้าไปสองเด้งไม่ว่าจะแทรกสอดหรือหักล้าง
ไม่ดีทั้งสิ้น
ไม่ดีทั้งสิ้นเลยครับ
แล้วคลื่นเหล่านี้จะเข้าร่างกายเราได้ยังไงคะ เรามีข้อควรระวังยังไงคะ
ต้องถอยห่างจากไมโครเวฟอย่างน้อยสามเมตร
หมายถึงระหว่างที่เขาทำงานอยู่
ระหว่างที่ทำงานอยู่
จริงเหรอคะ
ปื๊ดเนี่ยนะครับ
แม่บ้านอย่างเรานี่กดแล้วยืนรอเลยสุกเร็วๆเร็วๆหน่อยบางทีแบบอยากจะเร่งทานกดสั้นๆก่อนแล้วเอาใหม่เอาใหม่หลายๆรอบ
กดแล้วหยิบ <laughs> นั่นแหละครับ ไม่ทราบว่าอวัยวะภายในโดนไปเท่าไหร่จากการกำเนิดไมโครเวฟ
ขนาดเราปิดฝาตู้ไว้อย่างเงี้ยนะคะ
อาจปิดฝาตู้ไมโครเวฟวิ่งอยู่ในตู้
ค่ะ
แต่พลังงานในการกำเนิดไมโครเวฟแผ่ออกรอบๆเครื่อง
สามเมตร
สามเมตรครับแค่สามเมตรเองครับ
คุณผู้ชมคะ ใช้ไมโครเวฟครั้งต่อไปออกไปอยู่อีกห้องหนึ่งเลยดีกว่าค่ะป้องกันไว้ก่อน
กดเข้าไปแล้วก็เดินหนีไปเลย
เดินหนีไป
ครับผม
เพื่อป้องกันคลื่นกำเนิดไมโครเวฟทางเลือกของแม่บ้านยุคนี้คืออะไรคะคุณหมอ
ต้อง ก็เอาไปทำเหมือนเดิมครับเหมือนสมัยที่เราไม่มีไมโครเวฟถ้าอาหารมันเย็นนะครับก็แกะออกมาแล้วก็ผัด นะครับแล้วก็เอาไปหรือว่าใส่จานไปนึ่งอยู่ในหม้อข้าวที่กำลังสุกเหมือนสมัยโบราณ
ผัด นึ่ง อื ม อืม
ซึ่งโดนความร้อนแต่ผิวนอกข้างในเซลล์เนี่ย
อืมเซลล์ยังมีสารอาหารอยู่
ยังมีสารอาหารครบถ้วนบริบูรณ์
เอาละค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้อยากจะบอกว่าไม่ได้รณรงค์ให้เลิกใช้ไมโครเวฟแต่ใช้ให้น้อยใช้เฉพาะ
ไม่ได้บอกว่าต้องเลิก ครับผม
ช่วงที่เราไม่สะดวกจริงๆ
ครับ
นะคะ คืออย่าใช้เป็นถาวร
เดี๋ยวนี้ต้มกาแฟก็ไมโครเวฟแล้วว่า
ใช่ค่ะ ทุกอย่างไมโครเวฟหมดเลย อันนี้เป็นข้อคิดเตือนใจแม่บ้านยุคใหม่จริงๆ
ช่วงหน้าอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ เพราะคุณหมอต้นยังมีความรู้ดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพมาฝาก นั่นก็คือการดูแลสุขภาพดวงตาค่ะ ใครที่ตอนนี้ใช้สายตาเยอะ จนเริ่มจะมีปัญหาตาล้า ตาผ้าเบลอต้องติดตามชมให้ดีๆ ตอนนี้พักสักครู่ค่ะ สนับสนุนโดยกวอตโต อาหารเสริมจากธรรมชาติเพื่อสุขภาพดวงตา จากศูนย์ความงาม Oriental Beauty โทร ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด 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 สาม ศูนย์ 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 และ ศูนย์ แปด ห้า สาม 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 สี่ ศูนย์ ศูนย์
เครื่องผลิตน้ำอัลคาไลน์ เค วาย เค
La suerte de
ผลิตภัณฑ์ธัญพืชถั่วงาตราข้าวทอง รวมคุณค่าคัดสรรจากธัญพืช ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคณิษฐา เอส เอส และคณิษฐา เอส Gold สูตรกลูตาไทโอนและถั่วขาว โทร ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด แปด แปด สาม สาม
คุณผู้ชมเคยสังเกตไหมคะว่าปัญหาเรื่องของสายตาเนี่ยในสมัยก่อนนะคะ เราจะรู้สึกว่ามาในเฉพาะคนที่สูงวัยอายุ สี่สิบ ห้าสิบ แล้วค่อยกังวลกันอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่าปัญหาเหล่านี้มันลุกลามเข้ามาในคนที่วัยอายุน้อยลงค่ะ ตาเริ่มพร่าหรือว่าเวลาเรามองอะไรโฟกัสอยู่ระยะสั้นหันไปโฟกัสอีกโฟกัสหนึ่งเนี่ยมองไม่ทันสายตาปรับไม่ทันเหล่านี้เป็นอาการที่แสดงให้เห็นว่าเราต้องแก้ไขแล้วนะคะ ปัญหาเหล่านี้เนี่ยจริงๆเกิดจากอะไรนะคะ และเราจะแก้ไขยังไงวันนี้สอนมีผู้รู้มาให้คำตอบเรื่องของสายตาโดยตรงเลยค่ะ กับดรนิพันธ์พงษ์พาณิชย์นะคะ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพระดับสากลเลยค่ะ เรามาเจาะกันต่อปัญหาเรื่องสายตาเป็นปัญหาใหญ่จริงๆค่ะ อย่างตัวสอนเองเนี่ยทุกวันนี้อายุ สี่สิบ กว่าๆเนี่ย ยอมรับเลยว่าปัญหาสายตาเป็นปัญหาที่กังวลมาก เด็กกว่าสอนเยอะก็เริ่มมีปัญหาเรื่องสายตากันแล้ว มันเกิดจากอะไรคะ
พฤติกรรมการใช้สายตาของเราในวันนี้นะครับ
ค่ะ
มันต่างจากเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว สามสิบ ปีที่แล้วอย่างสิ้นเชิงเลยครับคุณลูกศร
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วกว่าเราจะใช้สายตาทำอะไรมีอยู่อย่างเดียวเลยคืออ่านหนังสือนะครับที่เราจะใช้สายตามากๆนานๆนิ่งๆการอ่านหนังสือเนี่ยเป็นการใช้สายตานะครับเป็นการใช้แสงแบบ
อืม หนักที่สุดแล้ว
indirect เพราะฉะนั้นเราต้องอาศัยแสงมากเลยถ้าแสงมันถ้าแสงมันไม่พอเราก็อ่านหนังสือไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ
indirect แต่อุปกรณ์สมัยนี้นะครับเขาเรียกว่า direct เลยอุปกรณ์เปล่งแสงได้เรืองแสงได้ด้วยตัวเอง
นั่นก็คือคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือต่างๆนั่นเอง
ถูกต้องครับ
ที่เป็นของใช้ที่ขาดกันไม่ได้เลยในยุคนี้
ถูกต้องครับแล้วใช้เวลามากกว่าการอ่านหนังสือครับบางคนที่ทำงานหน้าคอม
แปดโมงถึงห้าโมงเย็นจ้องอยู่อย่างนั้นนะคะ แล้วเด็กๆก็เล่นเกม ก็โดนอีกอ้าว
ถูกต้องครับไม่รู้เป็นสิบชั่วโมงเหมือนกัน
อุปกรณ์ที่เปล่งแสงออกมาได้เองเนี่ยมันทำลายสายตายังไงคะ
เนื่องจากแสงเนี่ยมันเป็นพลังงานใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
พลังงานที่สะท้อนเข้ามาตรงๆกับลูกตา รังสีของแสงพลังงานของแสงเนี่ยยิงเข้าลูกตาโดยตรงจอประสาทตาเสื่อมเร็ว
อ๋อ
เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงในตาซึ่งมันเป็นฝอยเล็กมากๆมากๆเนี่ยนะครับโดนพลังงานเหล่านี้ยิงไปเรื่อยๆมันแข็งตัวตาของเราไม่มีอาหารไม่มีออกซิเจนขาดทุกๆสารเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากที่ต้องการร้อยไปได้แค่ห้าสิบ
อ๋อยา กลับไปจะห้ามลูกไม่ให้เล่นเกมคอมพิวเตอร์เด็ดขาด แต่ห้ามไม่ได้หรอกเอาจริงในชีวิต งั้นมาหาวิธีแก้นิดนึงดีกว่า
ได้ครับ
วิธีแก้เราแก้ยังไงได้อะคะคุณหมอ
วิธีแก้นะครับอย่าว่าแต่ใครเลยครับผมเองเนี่ยตัวติดเกมในคอมพิวเตอร์ในมือถือ
เห็นไหมอย่าว่าแต่เด็กลูกสอนสิบสิบกว่าขวบเลิกไม่ได้คุณหมอยังเลิกไม่ได้สอนบอกมัน
เดี๋ยวว่าแต่เด็กเลยครับ ห้ามไม่ได้ผมก็ยังเลิกไม่ได้
มันแก้ยากจริงๆแต่ไม่มีใครอยากตาเสื่อมแน่นอน
อือหือ ไม่มีครับ
ตอนที่คุณหมอสายตามีปัญหาเนี่ยอาการเป็นยังไงคะ
อาการเราก็คือนะครับตัวตัวเล่นเกมเนี่ยในในมือถือมันจะตัวเล็กๆนะครับผมก็จะมองเห็นเป็นภาพซ้อนกันพอซ้อนกันเนี่ยผมจะวางตำแหน่งไม่ถนัดเอ๊ะตัวจริงมันอยู่ตรงไหน
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยอืม
หงุดหงิดมาก
นะครับ สารสกัดตัวไหนนะอะไรก็ตามจากธรรมชาติทุกชนิดที่มันบำรุงสายตาได้ขนมาให้หมดนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงในตาเนี่ยมันเล็กละเอียดมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และมันอยู่ปลายทางของอวัยวะทุกอันสิ่งที่จะทำบำรุงตาได้ต้องทำให้เส้นเลือดนะครับมีการอ่อนตัว
อืม
โมเลกุลเม็ดเลือดแดงที่มันใหญ่มากๆเพราะมีน้ำตาลเกาะเพราะมีไขมันเกาะเพราะเราทานอาหารที่ไม่ค่อยดีเช่นเราทานน้ำมันพืชเยอะ
ค่ะ อืม
ไขมันไปเกาะเม็ดเลือดแดงและเม็ดเลือดแดงเป็นที่เกาะของไขมันยังไม่พอยังเป็นที่เกาะของน้ำตาลด้วย
อ๋อ
พวกขนมหวานๆที่เราทานไปที่สมัยก่อนไม่เคยมีครีมเทียมทั้งหลาย
อืม
นะครับ
ไปทำอะไรกับเม็ดเลือดแดงคะ
ไปเกาะเกาะอีกเม็ดเลือดแดงก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นแล้วแข็งตัวแล้วก็ไม่ flexible ก็เลยไปไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเอาออกไปให้สะอาด
ด้วย เป็นสารสกัดจากธรรมชาติเนี่ยเหรอคะ
สาร สารสกัดจากธรรมชาติสารสกัดจากอบเชยนะครับไปเคลียร์ออก
มาเซาะเขาออก อ๋อ อ๋อ
อ่าสารสกัดจากมะขามป้อมเอมบิก้าถ้าเกิดเม็ดเลือดแดงไปถึงอวัยวะไหนนะครับเขาจะพาสารอาหารเขาจะพาออกซิเจนไป
ค่ะ ใช่ ค่ะ
เราร่างกายเราเป็นเครื่องจักรที่ดีที่สุดในโลกในการรักษาตัวเองแค่ส่งทรัพยากรให้
ส่งอะไรให้บ้างและส่งยังไงให้ถึงตาคะ
อือหือเพราะฉะนั้นทรัพยากรที่ส่งไปนะครับ
ค่ะ
สารสกัดลูทีนครับจะได้มาจากพวกผักใบเขียวทั้งหลายตัวนี้ช่วยเรื่องจอประสาทตาโดยตรงเลยที่มันเริ่มเสื่อมเริ่มรับแสงไม่ได้เริ่มรับสีไม่ได้นะครับฟื้นกลับมาใหม่วิตามิน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เอ นะครับก็ได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วถ้าสายตาพร่าทานวิตามิน
ค่ะ
เอ วิตามิน เอ ถ้าได้รับเพียงพอก็จะสร้างเส้นเลือดขนานให้เส้นนึง
เออเพื่อมาช่วยในเรื่อง
อ่า เพื่อมาช่วยถ้าเกิดจากจุดนี้ไปถึงจุดนี้นะครับเส้นเลือดเนี่ยไปไม่พอ
ส่งสาร ค่ะ
นะครับถ้าได้วิตามิน เอ เขาจะเพิ่มเส้นเลือดขนานให้วิ่งขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งจากอวัยวะนี้ไปอีกอวัยวะนี้วิ่งสองเส้นเลยคราวนี้
โอ้โห วิตามินเอนี่ Amazing มากเนาะ
อาแต่มีบางอย่างถ้าเกิด overdose นะครับเราก็จะเห็นว่าคนกินวิตามิน
ค่ะ
เอ เนี่ยตัวเหลืองแล้วก็เส้นเลือดขึ้นปิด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 บนหน้า
อืม อ๋อนั่นคือมา
อ่านี่ overdose เกินไป
อ๋อนั่นคือเกินไป
อ่ะอะไรก็ไม่ดีถ้ามันมากเกินไปน้อยเกินไปก็ไม่ได้ผล
ค่ะ ค่ะ ปริมาณต้องเหมาะสมด้วยไม่ใช่ทานมั่วๆนะคะค่ะ
ทางสายกลาง ครับผม ดังนั้นวิตามิน เอ เนี่ยผมเลือกใช้หลายฟอร์มเลยจากธรรมชาติทั้งหมดนะครับเสร็จแล้วนะครับสารสกัดจากสาหร่าย
อ๋อ ค่ะ
น้ำลึกมากที่ไม่เคยเจอแสงเลยกระแสน้ำมันไหลเชี่ยวมาก
ค่ะ
แรงสูงมากเพราะนั้นสาหร่ายถ้าเกิดจะขึ้นให้ได้
ค่ะ ค่ะ
ตัวเขาต้อง flexible มากสกัดออกมานะครับเราจะได้สารที่ทำให้สาหร่ายเนี่ยต้านทานแรงน้ำได้เข้าไปอยู่ในเส้นเลือดเราพลิ้วได้
ค่ะ อ๋อ
astaxanthin เป็น antioxidant ได้เหนือกว่าวิตามินซีสองร้อยเท่า
คือช่วย antioxidant ด้วย
antioxidant ด้วยแล้วก็ช่วยเขาเรียกว่า
ค่ะ
flexible หลอดเลือดของเราที่มันเริ่มแข็งแข็งตัว
ให้ ให้ยืดหยุ่นขึ้นเพื่อให้เม็ดเลือดแดงผ่านไปได้
ให้ยืดหยุ่นมาก ใช่ครับ
มีงานวิจัยของ
เยอะมากเลยครับ
รองรับทั่วโลกเลยว่า
search Google โพ astaxanthin เดี๋ยวจะเห็นภาษาอังกฤษขึ้นเยอะแยะมาก
อ๋อ แม้เกิดเป็นคนยุคนี้นี่โชคดีจริงๆ คือยังมีอะไรที่เหมือนนักวิจัยเขาก็ค่อยค้นคว้าออกมาเจอ
จริงๆในความโชคร้ายก็ยังมีโชคดีโชคร้ายที่มีอุปกรณ์ทำลายสายตาเยอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ยังโชคดีที่ยังมีตัว นะครับ ตัวเสริมตัวแก้ใช่ครับ
ที่มาช่วย อ่าสอนถึงบอกจริงๆนะคะว่าเกิดเป็นคนยุคนี้ต้องฉลาดและรู้ทันจริงๆไม่อย่างนั้นเราก็จะเสื่อมโทรมปล่อยให้ทุกอย่างทำร้ายเราโดยเราไม่มีทางต่อสู้แล้วก็ไปพึ่งยาเอาในนาทีสุดท้าย
ครับผม โอ้มันไม่ทันแล้วครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นจะเสียงบประมาณเท่าไหร่แล้วใครจะการันตีได้ว่า
ค่ะ ค่ะ
ของเรามันจะกลับมาสู้ว่าเอ๊ะถ้าเราทุกวันเนี่ยเราเลี่ยงสาเหตุของการทำให้ทำร้ายดวงตาไม่ได้
ค่ะ อืม
วันนี้ทำร้ายตอนกลางคืนก็ซ่อมเขาวันนี้ทำร้ายตอนคืนก็ซ่อมเขาอย่าปล่อยให้โดนทำร้ายจนกระทั่งซ่อมไม่ได้แล้วค่อยซ่อม
อืม อืม เอาละค่ะวันนี้นะคะหวังว่าคุณผู้ชมหลายๆคนคงจะได้ประโยชน์จากเรื่องราวที่เราคุยกันเราคงจะได้มีดวงตาที่แข็งแรงมีสุขภาพที่ดีคู่ไปกับร่างกายที่ดีตลอดไปจะได้ไม่ใช่ว่าดูอ่อนเยาว์ดูแข็งแรงแต่ภายนอกแต่ข้างในไม่มีใครรู้ดวงตาอ่อนแอมองอะไรไม่ชัดเจนก็ไม่ไหวนะคะวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณดรต้นจริงๆค่ะเอาความรู้ดีๆมาบอกต่อในเรื่องของการดูแลสายตาโดยเฉพาะสำหรับคนยุคนี้นะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับผม ยินดีครับขอบพระคุณครับ
สนับสนุนโดยกัวโตอาหารเสริมจากธรรมชาติเพื่อสุขภาพดวงตาจากศูนย์ความงาม Oriental Beauty โทร ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด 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 สาม ศูนย์ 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 และ ศูนย์ แปด ห้า สาม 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 สี่ ศูนย์ ศูนย์
น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มตราสิงห์ครีมหน้าเรียวรีเฟสสัมผัสประสบการณ์ใหม่เพื่อใบหน้าแลดูเรียวกระชับได้รูปโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ศูนย์ ลดน้ำหนักดูแลรูปร่างพร้อมดีท็อกซ์ชะล้างสารพิษด้วยอาหารเสริมคณิษฐาฟรุตตามินโทร ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด แปด แปด สาม สาม
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับอุ๋ยนะคะ ซึ่งในช่วงนี้นะคะ แขกรับเชิญของเรานะคะ เป็นสาวสวยค่ะ ที่จะมาแบ่งปันความดีนะคะ ง่ายๆทำได้ทุกวันความดีของเธอเป็นอะไรนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
ค่ะถ้าอยากชวนคนทำดีนะคะวันนี้เนี่ยแต่อยากให้ทุกคนเนี่ยมีจิตใจที่ดีก่อน อย่างแรกเลยนะคะ เริ่มต้นที่ตัวเราก็ได้อย่าโมโหใครค่ะ ถ้ารู้สึกว่ามีอะไรกระทบปั๊บเนี่ยดึงตัวเองกลับมาให้ได้ว่าเราต้องไม่โกรธไม่โมโหแค่นั้นเองค่ะ สุขภาพจิตเราก็จะดีขึ้นที่สำคัญนะคนรอบข้างก็จะอยู่กับเราด้วยความสุขด้วยค่ะ
ช่วง Smart Mom Smart Milk สนับสนุนโดยนมแพะดีจีแม่สมัยใหม่เลือกให้แพะดูแลลูกโทร ศูนย์ สอง หก แปด สาม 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 เก้า สี่ หก วันนี้มีคำถามจากคุณแม่มือใหม่อยากทราบถึงข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของโปรตีนในนมสำหรับเด็กว่าจริงๆแล้วในแต่ละวันลูกของเราควรได้รับโปรตีนปริมาณเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมและโปรตีนในนมยิ่งสูงยิ่งดีเรื่องนี้จริงเท็จอย่างไรรบกวนคุณอุ๋ยช่วยหาคำตอบให้หน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวอุ๋ยจะส่งทีมงานนะคะ ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับโภชนาการนมกับรองศาสตราจารย์นายแพทย์สังคมจงพิพัฒน์วณิชหน่วยโภชนาการเด็กภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
อันนี้เป็นความเข้าใจผิดอย่างยิ่งยวดเลยนะครับอย่างจริงจังของพ่อแม่เลยนะครับที่เมื่อก่อนเราคิดว่ากินโปรตีนสูงกินมากๆแล้วจะดี ปัจจุบันนี้พิสูจน์แล้วโปรตีนที่กินมากเกินไปในนมผงทำให้เป็นโรคอ้วนครับ และทำให้ไตนั้นทำงานหนักนะครับและมีโอกาสแนวโน้มที่จะเป็นโรคเบาหวานด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการเลือกนมต้องเลือกโปรตีนที่มีคุณภาพดีและปริมาณโปรตีนที่เหมาะสำหรับเด็กนะครับคืออย่างนี้ครับปริมาณโปรตีนในนมแม่นะครับจริงๆแล้วอยู่ประมาณหนึ่งกรัมเองฮะต่อร้อยซีซีนะครับแต่ถ้าเป็นนมวัวสดๆนะสามกรัมเลยนะครับต่อร้อยซีซีแปลว่านมวัวสดเนี่ยใช้สำหรับเด็กเล็กไม่ได้โปรตีนมันมากเกินไปแต่ด้วยความรู้ว่านมแม่นั้นมีเพียงหนึ่งกรัมต่อร้อยซีซีงั้นแนวโน้มตอนนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องนมผงสำหรับเด็กเล็กแล้วต้องลดโปรตีนลงให้ใกล้นมแม่ให้มากที่สุดนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้แนวโน้มก็คือเหลือประมาณ หนึ่งจุดสาม กรัมต่อร้อยซีซีครับซึ่งในนมแพะปัจจุบันก็ปรับลด โปรตีนจาก หนึ่งจุดห้า กรัมต่อร้อยซีซีเหลือ หนึ่งจุดสาม กรัมต่อร้อยซีซีแล้วครับส่วนพอเด็กโตขึ้นนะครับความต้องการจริงๆเมื่อเทียบต่อน้ำหนักตัวของเด็กนั้นจะลดลงซะด้วยซ้ำนะครับจะเหลือประมาณหนึ่งกรัมต่อกิโลนะของน้ำหนักตัวต่อวันนะครับเพราะฉะนั้นโปรตีนในนมเนี่ยจะต้องปรับให้เป็นสัดส่วนตามความต้องการของเด็กนะครับ ขบวนการผลิตโดยแม่แพะเนี่ยเหมือนกับนมแม่คนเนี่ยนะครับเวลาผลิตเนี่ยจะมีเซลล์เต้านมของนมแม่นั่นนะของแม่แพะกับแม่คนเนี่ยหลุดเข้าไป ในน้ำนมด้วย มันมีสารที่มีความจำเป็นและมีประโยชน์ต่อร่างกายออกมาด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เราได้ยินบ่อยๆคือนิวคลีโอไทด์ทำให้ลำไส้นั้นเจริญเติบโตดีทำงานดีดูดซึมย่อยอาหารได้ดีและช่วยกระตุ้นภูมิต้านทานทำให้ร่างกายเจริญเติบโตและแข็งแรงครับจริงๆแล้วนมแม่ดีที่สุดนะครับดีที่สุดในโลกเลยครับดีกว่านมทุกชนิดแต่ว่าถ้าคุณแม่นั้นมีปัญหาจริงๆไม่สามารถเลี้ยงลูกด้วยนมแม่หรือด้วยนมตัวเองได้เนี่ยก็คงจะต้องพิจารณาเลือกนมซึ่งมีสัดส่วนสารอาหารองค์ประกอบต่างๆเนี่ยให้ใกล้เคียงกับนมแม่ให้มากที่สุดแล้วก็ให้มีประโยชน์ต่อลูกให้ปลอดภัยต่อลูกด้วยนะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลดีๆจากคุณหมอสังคมค่ะ เอาละค่ะ เวลาในช่วงของอุ๋ยหมดลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับไปพบคุณสอนกันเลยค่ะ เวลาคุณผู้ชมตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
คำถามท้ายช่วงวันนี้ คุณแม่ทราบหรือไม่ว่าในนมแม่อาหารที่ดีที่สุดสำหรับลูกน้อย มีปริมาณโปรตีนเท่าไหร่กอไก่ หนึ่ง กรัมต่อร้อยซีซีขอไข่ สาม กรัมต่อร้อยซีซีร่วมตอบคำถามได้ที่ ศูนย์ สอง หก แปด สาม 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 เก้า สี่ หก ตอบถูก ห้า สายแรก รับตุ๊กตาน่ารักน่ารักไปเลยค่ะ
แต่วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอุ๋ยมากๆเลยนะคะ อุตส่าห์ไปสืบเสาะข้อมูลดีๆ เอามาฝากคุณแม่ทุกคนนะคะ ในการเอาข้อมูลนี้เนี่ยค่ะ มาอัปเดตเอาไปใช้เลี้ยงลูกให้เติบโตสมวัยกันนะคะ วันนี้ก่อนจากกันต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่านด้วยนะคะ กับเครื่องผลิตน้ำอะคลาย เค วาย เค นะคะ ครีมหน้าเรียวรีเฟสค่ะ ผลิตภัณฑ์ถั่วงาตราข้าวทอง แม่พลอยน้ำดื่มตราสิงห์และผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคณิษฐาฟรุตตามินนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบพระคุณสำหรับการติดตามชมรายการผู้หญิง ดอทคอม ในวันนี้ เจอกันอังคารหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Único que puedo es repetir.